ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจัตุรัส ขอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ดังนี้ วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ประชุมหารือการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอจัตุรัส ร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมา จัดกิจกรรมสนทนากลุ่มย่อยนักศึกษากศน. ภายใต้โครงการนักศึกษากศน.ปลอดเอดส์ เรียนรู้เรื่องเพศอย่างปลอดภัย โดยมีนางจิตตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัสเป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เข้าร่วมกิจกรรมวันคล้ายพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ ห้องประชุมอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นางจิตตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส และบุคลากร ร่วมบริจาคสิ่งของในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาด สำหรับงานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี พุทธศักราช 2564 วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เข้าร่วมการประชุมชี้แจง และการสรุปบทเรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นางจิตตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ประชุมชี้แจงการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลบ้านขามจัดโครงการให้ความรู้การป้องกันปัญหาภาวะซึมเศร้าของผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนผู้สูงวัยกายใจเข้มแข็ง ตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ กศน.ตำบลละหารจัดโครงการอบรมการป้องกันอุบัติเหตุเบื้องต้นสำหรับผู้สูงอายุ และให้ความรู้เกี่ยวกับการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ณ กศน. ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอจัตุรัส จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ วัดป่าสุวรรณไพโรจน์ ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลกุดน้ำใส จัดโครงการผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพ ณ บ้านตลาด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอจัตุรัสมีการจัดกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆ แต่ละตำบล ดังต่อไปนี้ กศน.ตำบลบ้านขามจัดโครงการให้ความรู้ การสร้างจิตสำนึกในการรักชาติ กศน.ตำบลบ้านกอกจัดโครงการธนาคารน้ำ กศน.ตำบลหนองบัวบานจัดโครงการการเรียนรู้ด้านสุขภาพ กินดีอยู่ดีบนวิถีพอเพียง กศน.ตำบลหนองบัวใหญ่จัดโครงการขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และกลุ่มโซนเหนือประกอบด้วย กศน.บ้านกอก กศน.ตำบลหนองบัวบาน และกศน.ตำบลส้มป่อย จัดโครงการอบรมเพื่อคุณภาพชีวิตในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล ณ บ้านสวนนกน้อย ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอจัตุรัสจัดกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่แต่ละตำบล ดังต่อไปนี้ กศน.ตำบลบ้านกอกจัดโครงการคนรุ่นใหม่ห่างไกลโรคติดต่อ กศน.ตำบลละหารจัดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและรับมือสาธารณภัย กศน.ตำบลกุดน้ำใสจัดโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน กศน.ตำบลหนองบัวบานจัดโครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม กศน.ตำบลหนองโดนจัดโครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน กศน.ตำบลหนองบัวโคกจัดโครงการวัยใสรักปลอดภัยห่างไกลโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และกศน.ตำบลหนองบัวใหญ่จัดโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลหนองโดนจัดโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด กศน.ตำบลส้มป่อยจัดโครงการป้องกันอุบัติภัยในชีวิตประจำวัน และกลุ่มโซนกลาง ประกอบไปด้วย กศน.ตำบลหนองบัวใหญ่ กศน.ตำบลละหาร และกศน.ตำบลกุดน้ำใส จัดโครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอจัตุรัส บ้านโพธิ์ทอง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลส้มป่อย จัดโครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตามวิถีของสังคมไทย และกลุ่มโซนใต้ประกอบด้วย กศน.ตำบลหนองบัวโคก กศน.ตำบลหนองโดน และกศน.ตำบลบ้านขาม จัดโครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอจัตุรัส บ้านโพธิ์ทอง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลหนองบัวโคก จัดโครงการคุณธรรมนำชีวิตห่างไกลยาเสพติด กศน.อำเภอจัตุรัส ร่วมมาตรการป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิอย่างเคร่งครัด ในพื้นที่อำเภอจัตุรัส กศน.อำเภอจัตุรัส ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทย ชัยภูมิภูมิใจสวมใส่ผ้าไทย ทุกวันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์ กศน.อำเภอจัตุรัส ขอจบรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ